สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเนยอยู่ที่สุดเขตประเทศไทยนะคะ ก็คือที่นครพนม ซึ่งเนยนะคะตั้งใจที่จะไปเที่ยวประเทศลาวเนาะเพื่อจะไปโหนสลิงเล่น zipline นะคะ ที่แขวงคำม่วนนะคะ เราก็เลยจะข้ามท่าที่จังหวัดนครพนมกัน ส่วนตอนนี้นะคะ เรามาถึงนครพนมก็ สามสี่ ทุ่มแล้ว ซึ่งเรือข้ามฟากก็จะหมดอยู่ที่หกโมงเย็นเราก็เลยถ่ายบรรยากาศนครพนมยามค่ำคืนให้เพื่อนๆดูนะคะ หลังจากที่เรากินลมชมวิวเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเช็คอินที่โรงแรมดารารีโนเทลนะคะ ซึ่งค่าที่พักก็ประมาณแค่ ห้าร้อย กว่าบาทเองต่อห้องนะคะ จ้าดา ตอนนี้ก็ถึงวันที่เรารอคอยค่ะ ซึ่งเราก็ตื่นแต่เช้านะคะ เพื่อที่จะมาข้ามท่าที่นครพนมสำหรับใครนะคะที่ไม่มีพาสปอร์ตเราสามารถทำหนังสือผ่านแดนชั่วคราวได้ พอเราทำเรื่องเสร็จเราก็จะมาขึ้นเรือนะคะ ซึ่งค่าเรือข้ามฟากจะตกคนละ หกสิบ บาท ตอนนี้เรือก็ออกแล้ว
เย่เย
ตอนนี้เนยแล้วก็เพื่อนๆก็เดินทางถึงประเทศลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า
่ จาก
นั้นนะคะเราก็เหมา